สวัสดีครับ อันนี้ผมก็อยากมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าลักษณะหอยขม อายุ2 เดือนที่เราค้าเราขายเราส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันเป็นแบบไหน รูปทรงเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ของแท้หอยขมรัตนะนะครับ ก็คือว่า จะเปลือกบางนะครับ เปลือกบางเพื่อนๆเห็นไหมจะเปลือกบาง นะครับ เปลือกบางแล้วก็น้ำหนักจะดีอยู่นะครับ แต่ว่าเปลือกบางแล้วก็ก้นแหลม ก้นต้องแหลมครับหอยขมรัตนะก้นต้องแหลมนะเพื่อนๆนะพี่ๆนะ ก้นต้องแหลม3นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีร่องนูนนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะมีร่องนูนตรงปลายเล็บผมนี่นะฮะ ก็มีร่องนูนอย่างนี้นะครับ จะมีร่องนูนนะครับ แล้วก็ตัว2 เดือนโตไว จะใหญ่กว่าเหรียญบาทนะครับ ที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้าเหรียญบาทเนี่ยจะเท่าหน้าเขาเลยอย่างเงี้ย จะวงรีกับหน้าเขาพอดีเลยนะครับ ครับ ช่วงนี้ผมทำโปรโมชั่น 20 ตัวแถม 20 ตัวของโปรสงกรานต์จะหมดโปรแล้วนะครับเหลืออีกแค่2 วันนะครับ พอดีผมก็เพิ่งมีเวลามา บอกให้ลูกค้าทราบเนาะจะหมดโปรแล้วนะรีบๆนะจองมาก่อนนะครับ นี่นะครับหอยขมรัตนะ อัตลักษณ์ของเขารูปพรรณของเขาจะเป็นแบบนี้ เปลือกบาง ก้นแหลม แล้วก็ตรงนี้จะมีนูน นูนร่องกลางนี้นะครับหอยขมรัตนะนะครับ อายุ2 เดือนเอาไปเลี้ยงต่ออีก1 เดือนหรือ2 เดือนก็จะออกลูกแล้วนะครับ ขอบคุณครับ